สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ใครที่เขายังลืมคุณไม่ได้นะ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าใครที่เขายังลืมนะคะ ชาวธาตุไฟไม่ได้นะ ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะ ของเขาคนนั้นนะ คนที่ยังลืมชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ก็มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ อยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังรับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้ ไม่อยากให้เก็บไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ขึ้น6ถ้วยนะคะ 8ดาบค่ะ 9ดาบ แล้วก็2เหรียญนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการ balance ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ balance ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ มันมีพลังงานความแบบคิดเยอะคิดมากอยู่กับคุณมากๆเลยในเวลานี้มีความห่วง มีความกังวลทางความรู้สึกนะคะ เต็มไปหมดเลย เป็นช่วงของอะไรที่มันมีความ negative เข้ามากับตัวตนของคุณด้วยนะคะ มนคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโอกาส และก็การที่คุณจะได้มีพลังงานในแง่มุมของความรัก ความสัมพันธ์ที่อยากจะเข้ามาให้คุณได้รับรู้ความรู้สึก มีสิ่งเก่าๆในการที่จะวนเวียนเข้ามานะ ฉะนั้นน่ะเราเปิดมาถึงพลังงานของคนที่เขายังลืมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไม่ได้นะคะ มนคิดว่าเป็นพลังงานของคนที่เป็นคนเดิมๆ เป็นคนเก่าๆ คนที่อยู่ในความทรงจำของคุณ หรือคุณอาจจะอยู่ในความทรงจำของเขา คุณอาจจะคุ้นเคยกันมาก่อนหน้านี้ คนที่จบกันไป หรือมันมีปัญหาอะไรที่มันเป็นกำแพงทางความรู้สึกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลัง balance ความรู้สึกอะไรต่างๆ มันมีเรื่องของการจัดสรรนะคะ priority ในชีวิตของเขาใหม่เนาะ จัดสรรในแง่มุมของพลังงาน ความสัมพันธ์ต่างๆ มันมีเรื่องของความชัดเจน การช่วยเหลือตัวเอง การตัดสินใจที่มันมีความเด็ดขาดชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ทีนี้เรารู้สึกว่าเหมือนยังมีความกังวลใจอยู่ พยายามจะ balance เรื่องราวต่างๆ เอาความคิดลบ เอาความคิด negative ออกไปนะคะ ช่วงนี้มันว่าเขาฟุ้งอะ คิดเยอะ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่ตั้งกำแพงทางความรู้สึกที่แบบสูงมากๆนะคะ มนว่าคุณอยู่ใน memory นะคะ อยู่ในความทรงจำของเขาคนนี้เนาะ ลักษณะนะคะเราคิดว่าเป็นคนที่เครียด หรือว่ามีความกดดันอะไรบางอย่าง เหมือนเขาเอาเรื่องคุณหรือว่าเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะออกไปจากพลังงานความรู้สึกไม่ได้ทำให้เกิดปัญหานอนไม่หลับหรือทำอะไรให้รู้สึกว่าเกิดความกดดันในตัวเอง จริงๆ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เขาพยายามปรับสมดุลอะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งก็คาดหวังว่าจะเป็นไปในทิศทางที่มันโอเคมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเนาะ แต่ก็อย่างที่บอกคือมันรู้สึกว่ามันมีอะไรให้คิดเยอะ เขาตั้งเกณฑ์ตั้ง criteria ในใจ แล้วก็มันมีพลังงานของในเรื่องของความ confuse ความสับสนนะลังเลใจในความรู้สึกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนิดนึงว่าทำไมคนคนนี้เขาแบบคิดเยอะคิดมากคิดมายถึงคุณขนาดนี้นะคะ เราไปดูเหตุผลของคนนี้กันนะไพ่มีขึ้น10ดาบนะคะ มีพลังงาน8ไม้เท้านะคะ มีพลังงานราชาถือถ้วยค่ะ มี6ไม้เท้านะ มนว่ามาพร้อมกับพลังงาน passion พลังงานการแบบเห็นคุณค่าในตัวตน การเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ พลังงานการตระหนักได้กับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นในแง่มุมของ compassion เป็นพลังงานในแง่มุมของความรู้สึกนะคะ ที่มันเหมือนกับว่าเขาอะรู้สึกมองในมุมของคุณมากขึ้น ไม่ได้นึกถึงตัวเขาอย่างเดียวในแง่ของความรู้สึก คือนึกถึงใจเขาใจเรามากยิ่งขึ้น มีความเห็นอกเห็นใจ หรือเรารู้สึกว่าพยายามแล้วกันพยายามที่จะทำความเข้าใจ ในความเป็นตัวคุณในความเป็นตัวของชาวธาตุไฟเองนะคะ รูปแบบของพลังงานทางความรู้สึกที่ปรากฏออกมา เรามองว่าเฮ้ยมันก็อยู่ในสเต็ป อยู่ในช่วงเวลาที่อาจจะได้ใช้ระยะเวลาแหละ ในการที่จะเข้าใจคนคนหนึ่งนะคะ แอบเห็นถึงความเครียดความกดดันอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมา ในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ จะมีการสื่อสารเนาะ มีการที่เขาจะสื่อสารมาถึงคุณในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าใครรอคอยการที่แบบมีการติดต่อมา การติดต่อกลับมาหรือได้รับการอัปเดตเรื่องราว พลังงานจากคนคนนี้อยู่มนก็คิดว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้รับการสื่อสารเข้ามาในเร็วๆนี้เนาะ เป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นข่าวดีที่จะปรากฏขึ้น คุณกับเขาจะได้มีการสนทนากันที่มากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้น แล้วก็มีทิศทางของการที่แบบว่ามันจะได้ปลดล็อกเยียวยาหรือพลังงานในแง่มุมของความสัมพันธ์ให้มันมีความ freedom นะคะไพ่พูดถึงพลังงาน recovery ด้วยการฟื้นฟูหัวจิตหัวใจนะมนคิดว่าพอก่อนหน้านี้อะถ้ามันมีในเรื่องของประเด็นปัญหาหรืออะไรที่แบบโหรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบหนักหน่วงนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์หรือว่าอะไรที่มันแบบกระทบใจกันมากมายหน่วงมากๆ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นเหตุผลหรือเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์อะมัน ending ลงมนคิดว่าแนวโน้มต่อจากนี้มันจะเป็นในรูปแบบของการสื่อสารมา การ healing การมีพลังงานที่เติบโตขึ้นนะคะ ก่อเกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางที่เราได้เห็นคุณค่าในตัวเองกันมากขึ้น เขาก็เห็นคุณค่าในตัวของเขา คุณก็เห็นคุณค่าในตัวของคุณ และมันเป็นการตกผลึกในรูปแบบที่ตระหนักได้ recognition นะคะ ไม่ได้มาในรูปแบบของการใช้ emotion น่ะทุกคน เมื่อก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการตระหนักหรือการคิดที่มันแบบรอบคอบขนาดนี้นะมนว่ามันเหมือนเป็นการตกผลึกครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วก็การสื่อสารมา การ take action ใดๆอ่ะ มันค่อนข้างเป็นไปในพลังงานด้านบวก ไม่ได้รู้สึกว่า recovery ตรงนี้มันจะเป็น negative นะคะ มันเป็นแนวที่แบบจะต้องการการฟื้นฟูมากกว่าเนี่ย ending กับปัญหา ending กับสถานการณ์ที่เราเจอกันมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนเป็นการฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยค่ะ recovery แล้วปลดล็อกพลังงาน ให้เกิดความ freedom ให้รู้สึกว่าเป็นอิสระในเรื่องของการคิดการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้น คิดว่าเร็วๆนี้จะได้รับการส่งข้อความมาแบบอาจจะไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ คือเรารู้สึกว่าไม่ได้นานเกินรอขนาดนั้นในการ take action ของคนคนนี้ คนที่เขายังลืมชาวธาตุไฟไม่ได้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการเข้ามาของเขามาในรูปแบบเฮ้ยมาทำความเข้าอกเข้าใจ มา ดูลาดเลามาเห็นอกเห็นใจมารับฟังความคิดเห็นของคุณบ้างสิไม่ใช่แบบมาโดยฟันธงไว้เลยว่า คุณจะต้องรู้สึกแบบนี้ 1 2 3 คือเหมือนว่าเขามารับฟังจริง ๆ มาพยายามที่จะทำความเข้าใจกับ step เรื่องราวต่างๆ ในชีวิตคุณจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แบบว่ามาแค่ผิวเผินเท่านั้นนะ รูปแบบของพลังงานที่มาตรงนี้แล้วเราเห็นถึง 6 ไม้เท้า ใส่ passion ใส่ความพยายามมุ่งมั่นตั้งใจคืออะไรที่ตั้งใจแล้วก็ให้ value กับตัวเอง ไม่ลดค่าไม่ด้อยคุณค่ากับตัวเองเนี่ยใส่ความพยายามในทิศทางที่มันถูก ในทิศทางที่ใช่หรือกับคนที่ใช่จริงๆ ซึ่งมนคิดว่าเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เป็นเป้าหมายนั้นในชีวิตของเขา เขาก็รู้สึกว่าทุ่มเทได้ถูกที่ถูกเวลาถูกคนเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะ success หรือสำเร็จได้ หรือว่าคนคนนี้มนว่าเขาเป็นคนที่พยายามมากๆ ต่อให้มันมีโอกาสหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคมนว่าเขาก็ลุยมากๆนะคะ ทีนี้เราไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าตัวคุณนะถ้าคนคนนี้เข้ามา จะเป็นในรูปแบบของพลังงานความรู้สึกแบบไหนที่จะเกิดขึ้นเนาะพลังงานความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นนะคะ มี The World ขึ้นมา The Wheel of Fortune นะคะ The Chariot แล้วก็ 5 เหรียญมนว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ขอรอจังหวะ รอช่วงเวลาโอกาสสักนิดนึงเหอะ ให้มันมีจังหวะของการปรับเปลี่ยนและการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น อาจจะรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้เติมเต็มขนาดนั้น แต่จะให้โอกาสและถามว่าถ้าเขาพยายามมากพอ มีโอกาสที่จะ success สำเร็จไหม มันก็บอกเลยว่ามันก็มีแนวโน้มอยู่นะคะ คือ planning มาเป็น step ขั้นตอนเนาะ ขอดูลัคนาราศีมีชาวเมถุน มีชาวพิจิกนะคะ เมถุนซ้ำแล้วก็ธนูนะ